ดีเจเพชรจ้าพร้อมหน้าครอบครัวนิวเคลียร์ต้องบอกเลยค่ะว่าปิดฉากชีวิตคู่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่ของดีเจเพชรจ้าวิเชียรและสาวนิวเคลียร์หรรษาโดยก่อนหน้านี้สาวนิวเคลียร์ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงเอาไว้ว่านิวขอพูดตรงนี้ทีเดียวนะคะตอนนี้นิวกับพี่เพชรจ้าเราเปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นเพื่อนรักกันสักพักหนึ่งแล้วล่ะค่ะหลังจากนี้เราอยากทำหน้าที่ของพ่อและแม่ของไทก้าให้ดีที่สุดเราไม่ได้โกรธหรือเกลียดกันเราไม่ได้มีเรื่องมือที่สามพี่เพชรดีมากกับนิวเป็นพ่อที่ดีที่สุดของไทก้าเรารักมาตลอดแต่บางครั้งความรักมันก็ไม่ได้ตัดสินว่าเราสองคนจะสามารถอยู่ด้วยกันได้เสมอไปมันมีเรื่องทัศนคติการใช้ชีวิตและเรื่องซับซ้อนมากมายที่ทำให้เราทั้งคู่มาถึงทางสุดทางกันแล้วเราได้พยายามกันที่สุดแล้วจริงๆนิวอยากให้ทุกคนยอมรับในการตัดสินใจของเราทั้งคู่นะคะเราแฮปปี้ที่จะได้อยู่ในจุดนี้เรายังห่วงใยปรึกษากันเลี้ยงลูกด้วยกันและนิวขอโทษพี่ๆสื่อกันตรงนี้เลยค่ะ นิวจะไม่ขอตอบพี่สื่อหรือออกรายการเพื่อพูดเรื่องนี้อีกเพราะทุกอย่างที่นิวพูดไปเมื่อไทก้าโตเขาจะต้องเห็นมันและเมื่อเขาเห็นนิวอยากให้ก้ารู้ว่าถึงป๊ากับมีจะเปลี่ยนไปยังไงแต่สิ่งหนึ่งที่มีวันเปลี่ยนไปตลอดไปก็คือพ่อกับแม่ยังคงอยู่ตรงนี้ตลอดไปเราจะเลี้ยงดูลูกให้ดีที่สุดก้าจะเติบโตมาโดยมีพ่อและแม่เคียงข้างเสมอนะลูกรักลูกที่สุดขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เรานะคะขอบคุณทุกครอบครัวพี่เพชรที่เอ็นดูนิวมาโดยตลอดโดยเฉพาะครอบครัวของนิวที่เข้าใจและเป็นพลังให้นิวเสมอมารักมากๆล่าสุดเนื่องในวันเกิดของคุณแม่ของสาวนิวเคลียร์ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งเพราะงานนี้ดีเจเพชรจ้าที่ถึงแม้ว่าจะเลิกรากับสาวนิวเคลียร์แล้วแต่ก็ยังคงไปมาหาสู่บ้านฝ่ายหญิงอยู่ตลอดโดย IG ชื่อว่า MOM 3612ได้ออกมาโพสต์ภาพสุดอบอุ่นพร้อมกับแท็กหาดีเจเพชรจ้าอีกด้วยโดยได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า Family F คือ Father A คือ and M คือ Mother I คือ I L คือ Love Y คือ You งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับเข้ามากดไลค์กันอย่างมากมายพร้อมกับเข้ามาเขียนครอบครัวกันอย่างถล่มทลายเลยค่ะว่าชอบครอบครัวแบบนี้มากๆต้องมีคุณเพชรด้วยนะคะคุณแม่อบอุ่นมากๆเลยค่ะน่ารักสุดๆรักครอบครัวนี้ที่สุดเลยขอเป็น FC คุณยายๆและครอบครัวนี้ทุกคนนะคะขอบคุณค่ะอบอุ่นมากๆเลยทุกคนที่ติดตามคงดีใจที่ได้เห็นภาพแบบนี้ค่ะอบอุ่นมากๆเลยค่ะคุณยายน่ารักมากๆเลยเรียกได้ว่าเป็นที่น่ารักและอบอุ่นจริงๆแถมงานนี้ดูเหมือนว่าครอบครัวของสาวนิวเคลียร์ยังรักและเอ็นดูดีเจจ้าอยู่เหมือนเดิมอีกด้วย